สวัสดีครับผมนิติกรผู้ตีนะครับวันนี้นะครับจะมานำเสนอธุรกิจ System Network Engineer นะครับ ศูนย์ข้อมูลนะครับ Data Center นะครับก็เป็นพื้นที่ที่ใช้จัดวางระบบประมวลผลการนะครับและระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ขององค์กร โดยมากนะครับผู้ใช้งานหรือลูกค้าเนี่ยจะเชื่อมต่อมาใช้บริการผ่านระบบเครือข่ายที่มาจากภายนอกนะครับ Data Center นะครับจึงเปรียบได้กับว่าเป็นสมองขององค์กรนั่นเองครับ กลุ่มเป้าหมายนะครับคือผู้ประกอบธุรกิจที่มีความประสงค์ที่จะเปิดร้านและวางระบบเครือข่ายครับ วัตถุประสงค์นะครับก็คือเพื่อเก็บรักษาข้อมูลของบริษัทนะครับให้มีความลับและมีความปลอดภัยนะครับเพื่อมุ่งเน้นทางด้านการจัดระบบเครือข่ายให้มีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ เพื่อบริการทางด้านการติดตั้งและวางระบบเครือข่ายครับ โอกาสทางธุรกิจนะครับผู้ประกอบการนะครับสามารถออกแบบและวางโครงสร้างของภายในองค์กรได้อย่างอิสระและมีความต้องการของผู้ประกอบการโดยที่ทางบริษัทนะครับสามารถตอบสนองความต้องการ ได้ในทุกรูปแบบในส่วนของเครือข่ายซึ่งมีความยืดหยุ่นสูงและง่ายต่อการปรับเปลี่ยนให้เป็นมาตรฐานของการออกแบบระบบเครือข่ายนะครับ บุคคลและองค์กรที่เกี่ยวข้องนะครับ ตำแหน่งในบริษัทที่มีครับก็จะมีนักวิเคราะห์และผู้ออกแบบระบบนะครับนักเขียนโปรแกรม ผู้บริหารจัดการด้านฐานข้อมูลนะครับ ผู้ชำนาญด้าน เทคนิคนะครับ ผู้จัดการระบบสารสนเทศ ผู้ชำนาญด้านความปลอดภัยและระบบคอมพิวเตอร์ครับ หน้าที่และหน้าที่และการบริการนะครับก็คือ ออกแบบและดูแลระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์นะครับพร้อมให้คำพร้อมให้คำปรึกษาและบริการติดตั้งซ่อมแซมอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ต่างๆนะครับรวมถึงระบบสายสัญญาณสื่อสารข้อมูลนะครับ UTP Fiber Optic and Others นะครับ ความชำนาญในด้านการทำงานวิจัยนะครับเกี่ยวกับระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ ไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับรักษาความปลอดภัยระบบอัตโนมัติต่างๆนะครับ และพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ ผู้ชำนาญการพิเศษผู้ชำนาญการพิเศษต่างๆนะครับทั้งทางด้านฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์นะครับ Internet Application นะครับ ระบบเครือข่ายความปลอดภัยของข้อมูลนะครับ Data Network Internet Security นะครับ เงินทุนนะครับการลงทุนขั้นต่ำนะครับอยู่ที่ประมาณ สามแสน บาทขึ้นไปนะครับขึ้นอยู่กับขนาดขององค์กรนะครับ ครับผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ